เรามาตามข่าวสารของลีโอเนลเมสซี่กันหน่อยนะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าเมสซี่เนี่ยโอกาสยากมากๆในการย้ายด้วยสัญญายืมตัวระหว่างปิดฤดูกาลนะครับ อันนี้เป็นนักข่าวคนสเปนอย่างกีเยมบาลาเก้นะครับบอกว่าลีโอเนลเมสซี่กองหน้าคนอาร์เจนตินคนนี้จะไม่ย้ายทีมแบบยืมตัวระหว่างศึกเมเจอร์ลีกปิดฤดูกาลนะครับ รายงานข่าวบอกว่าเมสซี่เนี่ยจะไม่ย้ายทีมในรูปแบบการยืมตัวระหว่างปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ร่วมกับต้นสังกัดอินเตอร์ไมอามี่หลังจากตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนาแล้วก็สโมสรในลีกซาอุดิอาระเบีย กีเยมบาลาเก้ครับบอกว่าหลังจากลีโอเนลเมสซี่จบฤดูกาลปกติกับอินเตอร์ไมอามี่แล้วเนี่ยโดยที่พลาดเข้ารอบเพลย์ออฟแน่นอนแล้วครับก็เหลือโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ที่ลงเล่นให้กับอาร์เจนตินาสองเกมสำคัญเจอกับอุรุกวัยแล้วก็บราซิลวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน จากนั้นลีโอเนลเมสซี่ครับจะใช้เวลาพักร้อนกับครอบครัวเป็นเวลาหนึ่งเดือนถึงกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับต้นสังกัดอย่างอินเตอร์ไมอามี่ดังนั้นเนี่ยจึงลืมเรื่องการกลับไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาหรือว่าสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้นไปได้เลยนะครับก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่าอินเตอร์ไมอามี่จะเคารพการตัดสินใจของเมสซี่หากเขาต้องการกลับไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวในช่วงระหว่างปิดฤดูกาลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ยังก็ตามเรื่องนี้ครับยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่บาร์ซ่าจะดำเนินการเรื่องนี้ได้นะครับอืมนั่นแหละครับประเด็นของเมสซี่มันค่อนข้างจะเป็นกรณีที่ยากสำหรับบาร์เซโลนาด้วยถ้าหากว่าย้ายกลับไปเล่นแบบยืมตัวในระยะสั้นนะครับอืมก็ต้องมาตามว่าข่าวนี้จะเป็นยังไงต่อไปจุกเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของลีโอเนลเมสซี่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม